สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับหน้าเกมการชกของเราวันนี้ครับ
ก็
อืดไหมอืดไหม
เดือดนิดๆครับ
อืดไปหน่อยฮะ เกมเรามั่นใจตั้งแต่ยกไหน
ก็ยกหนึ่งครับ
มายกหนึ่ง
ยกหนึ่ง
อาวุธเขาเหมือนจะทำเราไม่ได้
ครับ
วันนี้ได้3คะแนนเอ้ย
ได้สี่คะแนน
ได้4 คะแนนเพิ่มไหม ไฟต์ต่อไปเราเจอใครครับ
เจอกับวันมาริโอครับ
วันไม่รู้กันสำเร็จ เข้ามาไฟต์นี้มีหวังไหม
ก็ต้องมีหวังครับ
หวังถึงแชมป์ไหมครับ
ก็หวังถึงแชมป์ครับ
เราพี่ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อุดรครับอุดร
อุดรซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิริลักษณ์มวยไทยครับ
ศรีรักมวยไทย พอใจเกมมาชกของตัวเองวันนี้ไหมครับ
ครับพอใจแล้วครับ
พอใจแต่ว่ายัง ในใจเราก็ยังอืดอยู่นิดนึงนะวันนี้ก็ได้ขยับแล้วไฟต์หนึ่ง
เกิด
ไฟต์หน้าคงดีกว่านี้
ครับ
เจอวันไม่รู้จะชกเกมไหนแผนไหนอ่ะ
ก็เดินเดินต่อยเหมือนเดิมนะ
เดินต่อเหมือนเดิม วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากจะพูดอะไรอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมน้อง
ก็ขอบคุณ FC แฟนมวยทุกคนนะครับก็ฝากติดตามฝากเชียร์ด้วยครับ
โอเคน้องยินดีด้วยสำหรับชนะวันนี้ขอให้ถึงฝันครับผม
ครับ
มันเป็นยังไงครับ
เหนื่อยครับ ซ้อม ซ้อมมันไม่ดีครับ ครับผมซ้อมไม่ดี
เอ็กต้ามาเป็นไงบ้างพี่
ก็ เก่งนะ ครับผม ซ้อมน้อยไปครับ
ซ้อมน้อยไปหน่อยนะพี่นะ
ครับผม
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่มาจากประเทศอะไรครับ
พม่าครับไปกะเหรี่ยงครับกะเหรี่ยงบนดอยครับ
พม่า คนในบนดอย
ครับผม
พี่ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปปชัยครับ
ปอประชัย
ครับผม
เข้ามาชกมวยรอบยังมีหวังอยู่ไหมพี่อีก
ยังครับยังมีอยู่ครับครับผม
สองไฟที่เหลือ
ตะเก็ตัวครับผม
ไฟต่อไปเจอใครครับ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ครับผม
วันนี้ก็เสียดายนะพี่นะ
เสียดายครับ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยชาวพม่าที่เชียร์พี่วันนี้หน่อยไหมครับพี่
เออ เออ ขอโทษครับไม่ใช่พอท้ายพี่หว่างครับผม
โอเคครับพี่ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ต่อไปครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
มันเป็นยังไงครับ
เหนื่อยครับ ซ้อม ซ้อมมันไม่ดีครับ ครับผมซ้อมไม่ดี
เอ็กต้ามาเป็นไงบ้างพี่
ก็ เก่งนะ ครับผม ซ้อมน้อยไปครับ
ซ้อมน้อยไปหน่อยนะพี่นะ
ครับผม
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่มาจากประเทศอะไรครับ
พม่าครับไปกะเหรี่ยงครับกะเหรี่ยงบนดอยครับ
พม่า คนในบนดอย
ครับผม
พี่ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ราชบุรีครับ
ราชบุรีซ้อมอยู่ที่ค่าย
ปปชัยครับ
ปอประชัย
ครับผม
เข้ามาชกมวยรอบยังมีหวังอยู่ไหมพี่อีกสองไฟที่เหลือ
ยังครับยังมีอยู่ครับครับผม ตะเก็ตัวครับผม
ไฟต่อไปเจอใครครับ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ครับผม
วันนี้ก็เสียดายนะพี่นะ
เสียดายครับ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยชาวพม่าที่เชียร์พี่วันนี้หน่อยไหมครับพี่
เออ เออ ขอโทษครับไม่ใช่พอท้ายพี่หว่างครับผม
โอเคครับพี่ไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ต่อไปครับ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ